สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิป ดวงความรักของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมภ์ในช่วงของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะจ๊ะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นนะจ๊ะ โอเค <coughs> อืม แจ้งนิดนึงนะคะ วันที่เก้ากับสิบ เสาร์อาทิตย์นี้มีคิวว่างอยู่นะคะ ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวกับอับเอ้ย ยังพูดทำไมเนี่ย กับบริษัทก็สามารถจองคิวกับทางพี่น้ำปั่นได้เลย แอดมาที่ ไอ ดี ไลน์นี้ โอเคไหม <coughs> โอเค โอเค แล้วไงต่อมาดูกันสิว่าชาวธาตุลมที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง The Sun Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า The Moon Ace of Pentacles แปดเหรียญ Ace of Wands แปดไม้เท้า โอเค <coughs> สำหรับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมภ์คนที่คุณคุยนึกถึงนะคะ จะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินมังกรพฤษภกัน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือหน้าตาดี หรือเป็นคนที่มีความโดดเด่น เป็นที่ถูกตาต้องใจอะไรกับใครเยอะแยะไปหมด อาจจะเป็นชาวกรกฎด้วยก็ได้นะคะ อายุอาจจะน้อยกว่าคุณหรืออะไรต่างๆ คือ คนคนนี้จะมีสักอย่างอะไรที่ที่ตรงกับที่คุณคุยแหละ คือ ตัวคุณใช่ไหมที่ผ่านมาเป็นอย่างไร คือจะมองว่าตัวชาวธาตุลมเองอะ มันก็ไม่ได้เชิงแบบว่า เฮิร์ตหนัก เสียอกเสียใจอะไรกับชีวิต หรือบางทีคุณอะค่อนข้างจะมีความโดดเด่นในที่ผ่านมาด้วย หรือเรารู้สึกว่าเราก็ happy กับสิ่งที่ที่ตัวเรามีอยู่ มันอาจจะมีอารมณ์บางช่วงที่เราจะรู้สึกว่า งงอะโอ้แบบ อาจจะมีความหวาเววาวุ่นจิตวาวุ่นใจอะไรบางอย่าง แต่คือจะรู้สึกว่า เห็นสดใสเริงร่าปาจิงโกะอย่างเงี้ยนะ ชาวธาตุลมจะมีมุมที่แบบ เหมือนใจมันดู มันดูรอรอ มันดูใช้ความอดทน มัน ดูใจเย็น เพื่อที่จะแบบว่า เราอยากรู้ว่าอีกอีตัวคนที่คุณคุยอ่ะ เขาจะ action อะไรกับเราไหม เป็น feel ประมาณว่าสนุกสนานเริงร่าใช้ชีวิตปกติสุข แล้วก็ดู happy ไม่มีพิษมีภัย แต่จริงๆข้างในก็คือหวั่นไหวและรอใครสักคนหนึ่งที่จะแบบว่า เออ กู มึงจะคุยกับกูป้าอะ มึงจะทักกูไหมหรือยังไง คือ คือเหมือน เหมือนเรารอการแบบ ให้อีตัวนั้นมันทักมา สักคุยเขาจะ action อะไรกับฉันไหมอย่างเงี้ย แต่ว่า แต่ว่าฉันก็แบบ ฉันก็ไม่ได้แคร์นะ ก็ฉันก็ใช้ชีวิตอะไรของฉันได้แบบว่า happy ก็ ก็ไม่เป็นไร แต่ แต่เป็น ธาตุลม คุณเป็นอย่างนี้ อดทนเก่งนี่จะทำตัวเหมือนแบบเหมือนไม่เป็นไรนะเหมือนแบบใช้ชีวิตแบบเหมือนไม่มีปมอ่ะไม่ใช่เหมือนแบบไม่มีอดีตเหมือนแบบอะอะอะไรก็ได้อะไรแต่จริงๆก็คืออดทนนะอดทนในการที่แบบ รอให้ใครสักคนทักมาหรือหรือพูดคุยหรือกระเตื้องอะไรกับคุณก่อน ก็ไม่รู้สินะอืม <coughs> คนที่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนึกถึงในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรมา Ace of Wands หนึ่งไม้เท้า The Strength <laughs> Three of Cups สามถ้วย Five of Pentacles ห้าเหรียญ Three of Pentacles สามเหรียญ โอ้ยนี่มันคืออะไรกันเนี่ย มันเป็นอะไรที่ดู น่าขำขันแล้วก็เหมือนเป็นการดึงเชงเป็นการชักกระเยาะกีฬาสีแล้วหนึ่งก็คือ ตัวคนที่คุณคุยอะนะ ไอ้แต่เชื่อเลยว่าเขาเองก็ไม่ได้ ก็เลยกวะ ก็ไม่ใช่คนที่ยอมลดลาวาศอกอะไรง่ายๆ The Strength มาเนี่ย บางทีเราคุยกับตัวเป้งอะไรมาก่อนหน้านี้เขาค่อนข้างจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงอะนะแล้วก็อาจจะมีความดื้อดึงอะไรนิดนึงคืออีอีตัวคนที่คุณคุยยังไม่ ไม่ได้นิ่งนอนหรอก และที่ผ่านมาตัวเราเองก็อาจจะเป็น feel แบบว่าเอาใจ take care การ treat อะไรเนี่ยก็ขั้นสุดอยู่อะแต่พอแบบอะตอนเนี้ยเราก็อยากจะเห็นการกระทำอะไรของคนคนนี้มาอีนี่มันก็ดื้อดื้อที่จะแบบ ก็อยากให้อยากให้เรามาคุยอะไรกับเขาด้วยคือฉันก็รู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยมันมีความแบบจริตตรงกันที่แบบว่า ก็ไม่ได้แบบ หมดความรู้สึกนะแต่มันเหมือนแบบว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าอีกฝั่งหนึ่งจะคิดยังไงจะทำอะไรจะเริ่มต้นอะไรกับฉันไหมจะคุยอะไรกับฉันก่อนปะหรืออะไรเงี้ยจะทักอะไรยังไงคือคือ เหมือนต่างคนต่างรอการเจรจาแต่แบบว่าใครเริ่มก่อน คุณก็อยากรู้ว่าเขาจะมีความพยายามที่จะทำอะไรกับคุณมากขนาดไหนส่วนอีตัวนี้ก็จะเป็น feel ว่ากูก็ดื้อก่อนเพราะว่ากูรู้สึกว่าที่ผ่านมาเขาก็ดูแลอะไรกูดีเพราะฉะนั้นแบบมันอาจจะมีสักสักวินาทีนึงที่เขาจะหวั่นไหวหรือเขาอยากจะคุยอะไรกับกูก่อนโดยที่กูอ่ะพอดีเป๊ะกูจะไม่ต้องพยายามอะไรเยอะเขากลับมาแล้วอะไรเงี้ย ถามว่าไอ้พฤติกรรมที่เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยถามถามว่าเขามีความแบบโหยหาอะไรคุณไหม มันมันเป็นอย่างนั้นนะคือเขาโหยหาแต่เขาโหยหาในแง่ที่ว่า <laughs> มันดูไม่ค่อย มันดูดื้อๆอะค่ะเหมือน ไงดีวะเหมือน แม่กับลูกที่ ลูก ลูกต้องการให้แม่อยู่ด้วย แต่บางทีแม่ อีหนู กูจะไปขี้ค่ะ เออ หนูช่วยนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนเนาะ แม่ไปขี้ก่อนนะคะ ซึ่งแบบอ่ะ อีตัวลูกก็จะไม่ แม่ต้องอยู่กับหนู แล้วแบบแม่ไม่อยู่กับหนูอะ หนูจะอยู่ไม่ได้แบบ หนูต้องมีแม่อยู่ด้วย คือแบบ คือถ้าอย่างนั้นกูก็ต้องลากเขาเข้าไปห้องน้ำไปขี้ด้วย คือแบบ มันดูมันดูเรียกร้องสิทธิประโยชน์สักอย่างที่แบบว่า เฮ้ย เธอต้องดูเรา เธอเธอต้องคุยกับเราสิอะไรเงี้ยมันมีความเรียกร้อง เพราะไม่มีคุณก็เหงาหงอย อยากจะคุยด้วย แต่ก็ไม่อยากจะให้อยู่ภายใต้แบบว่า เขาเรียกอะไรวะ เขาก็ไม่อยากอยู่ภายใต้เราค่ะมัน มีความงัดบางอย่างอยู่ แต่ถามว่ารู้สึกไหมก็รู้สึกเพราะอะไร คือคือวัตถุประสงค์หรือความคิดของเขาจริงๆ คืออยากให้กลับมาคุยแหละ แต่แบบว่า ดูไม่ค่อยอยากจะแบบว่า ยอมรับผิดอะหรือหรือ หรืออยากให้คุณเข้าหาเขาที่แบบว่า ไม่ใช่เขาที่ต้องง้ออะไรขนาดนั้นแบบกลับมาดูแลฉันสิฉันก็ก็ต้องการเธอนะแต่มันมันดูดื้อดึงอ่ะเออ <coughs> อืม อยู่ไกลตกด้วยไพ่ทาโร่เลยนะคะ แต่ละคนแล้วยังไงต่อสถานการณ์ความรักของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมในช่วงของเดือนมีนาคมหกเจ็ดเป็นไง Two of Wands สองไม้เท้า Nine of Cups อัศวินถือถ้วย Justice Four Wands สี่ไม้เท้า Ten of Pentacles สิบเหรียญ ไอ้สาว่านะ บางทีสถานการณ์ของคุณกับคนคนนี้ มัน มันไม่ใช่หมดความรู้สึกกันหรอก แต่มันเป็น feel ที่ว่า อีกคนนึงก็อยากจะปรามให้อีกคนนึงรู้สึก เบาบ้างกับพฤติกรรมความเอาแต่ใจหรืออะไรที่มันดูยึดตัวเองเป็นที่ตั้ง อยากให้เขารับรู้ถึงความรู้สึกอะไรของเราบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ คือแบบ อยากให้มึงรู้ ว่ากูเหนื่อยขนาดไหน ว่ากูเต็มที่กับมึงอะไรนี่คือคือ อย่างที่บอกมันเป็นการเรียกร้อง แต่มันไม่ใช่ว่าไม่ได้รักกันนะ แล้วมันก็จะมีความงอนแง่ที่ว่า อีกฝั่งหนึ่งก็เหนื่อยจังเลยที่ต้องเอาใจที่ต้อง treat แต่อีกฝั่งหนึ่งมันก็แบบ เอาแต่ตัวเองแต่ก็อยากมีนะ แต่ก็แบบมันมันเหนื่อยเราหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง คือภายในโอเคมีนานี้เออ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนที่คุณคุยเนี่ยอาจจะเป็น feel แบบว่าอยู่ไกลต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนอะไรก็ได้นะ คือ ตัวคุณก็ยังดูดูจะรอรออะไรเขาแหละ คือคือเราเองก็อาจจะแบบว่ามีความสุขอะไรอยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยที่แบบว่า มันไม่ได้รอแบบโหยหาอะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็ไม่ได้ออกไปนะ เออ เป็นเชิงไม่ได้ออกไป ก็เหมือนจะดูว่า เออ อะไรยังไงดีกับความสัมพันธ์ คือ ตัวเราก็อยากได้รับความยุติธรรมในในความสัมพันธ์บางอย่างที่แบบว่า เออ กลับมาดีกัน กลับมาพูดคุยอะไรกันใหม่ คนคนนี้จะแบบว่า เออ ดูอ่อนตัวลง ดูแบบว่าเข้าหาเราอะไรอย่างงี้มากขึ้นไหม ซึ่ง ไอสิ่งที่คุณรอคอยการกระทำมาจากคนคนนี้ โอเค ที่ผ่านมาก็อาจจะดูแบบว่า เหมือนเป็น feel มั่นจิตมั่นใจหรือเป็น feel ที่แบบว่าใช้อารมณ์ความรู้สึกอะไรค่อนข้างเยอะ คือเดือนมีนาเนี่ยคือรู้สึกว่าตัวอีตัวคนที่คุณคุยเนี่ยก็อาจจะเป็น feel ที่ว่าเขาก็เบาลงพอเขาก็มีความต้องการมากขึ้นหลังจากที่มันอาจจะมีความงอนที่แบบว่าเออก็ไม่รู้สิอยากจะทำอะไรก็ทำแต่กูก็อยู่ได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างนี้กันอยู่นะ อืมดูแล้วมันมีเขาเรียกนะเป็นผลลัพธ์อะไรที่ดีนะ The Justice เกิดขึ้นนั่นแปลว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมจากสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณมองอยู่ กับความสัมพันธ์ที่ได้กลับมาคุยอะไรกันใหม่ได้กลับมามีการแบบ เออเป็น feel แบบอบอุ่นใจแบบหนักแน่นเป็นครอบเป็นคนนู่นนี่นั่นหรือหรือหรือเราจะมีความสุขอะไรมากขึ้น เพราะคนคนนี้เขาดู เขาดูจะเบากับเราอะค่ะคือ เหมือนเขาจะอ่อนโยนกับเราเหมือนเขาจะเข้าหาเราด้วยทำให้เรารู้สึกว่าเออเขาเขาแคร์เรานะอะไรอย่างเงี้ยอืม ชิบหายแล้ว ทำไมไพ่ดีจังอะอะไรยังไงอะอะตัวคนที่ชาวธาตุลมเมถุนกุมนึกถึงช่วงมีนาคมสถานการณ์ความรักของเขาเป็นไงมา อืม Six of Wands หกไม้เท้า อืม Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญ Seven of Swords เจ็ดดาบ The Moon <coughs> Four Wands สี่ไม้เท้าเห็นปะ เป็นอะไรที่ ที่ชัดเจนและมีความต้องการกันและกันจริง แต่ไอ้ไอ้ที่มันปัญหามันเกิดขึ้นเกิดจากการที่แบบเอาชนะความดื้อความที่จะดูสู้กัน สักอย่างเพื่อให้ได้ดังดังใจหรือ อยากจะเอาชนะอะไรกันเนี่ยมันมันจะเยอะ แต่มันก็ไม่ได้เยอะพอที่คุณกับเขาจะจะรู้สึกกันหรอก เพราะว่าโอเค เขาอาจจะมีความดื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอไม่ได้คุยกันหรืออะไรเงี้ยไอ้ตัวนี้เขาก็มีความแบบ เขาก็ไม่โอเคเหมือนกันกับการที่ไม่มีคุณเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็มีแผนการที่จะเข้าไปหาคุณเพื่อจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมันกลับมาดีกันเหมือนเดิมคือแบบอาจจะแบบหายหายกันไปให้แบบให้มันงอนกันให้สุดให้มันแบบว่าเออไม่ต้องคุยอะไรกันแม่งแล้วให้ได้รับรู้ว่าเออมันต้องการกันเนี่ยมันเป็น feel นี้อะสิ มีการแบบวางแผนนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันกลับมาสำเร็จมีความมั่นคงแน่นแฟ้นอะไรมากยิ่งขึ้นหลังจากที่แบบว่า ไม่มีคุณเขาก็หวั่นไหวเหมือนกันไม่มีคุณเขาก็เหงาเหมือนกันเขาก็เขาก็ไม่ได้มั่นใจอะไรขนาดนั้นกับการที่แบบว่าเขาจะใช้ชีวิตอะไรอย่างนั้นไปตลอดเงี้ยเพราะความมั่นคงคือคุณกับเขามันมั่นคงกัน คือคือ คือสี่ไม้เท้าคุณเห็นไหมคนสองคนอยู่ด้วยกันอะคือถ้าจะมีใครคนหนึ่งที่ห่างหายกันไปมันก็ไม่ใช่ความอบอุ่นที่ที่เป็นสี่ไม้เท้าสิแสดงว่ามีความแบบ รู้สึกกันอยู่ภายใน ไพ่อยากบอกแนะนำอะไรชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม Four of Cups สี่ถ้วย King of Cups ราชาถือถ้วย โอเค Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า The Devil Unforgettable Following your heart It's up to you Compromise Abundance อะไรที่มัน เบาได้ รอมชอมกันได้ก็ก็เบาสักนิดนึง คุณกับเขานี่น้ำกับไฟนะ ไอ้สักก็รู้สึกว่าตัวเขาเองก็จะมีมุมเซนซิทีฟหวั่นไหวโลเลหรืออะไรบางอย่าง ส่วนตัวเราก็จะมีความแบบ ชัดๆ ตรงๆ มั่นใจ สู้ได้สู้ ปล่อยได้ปล่อย เต็มที่ของกูแล้วอะไรคืออาจจะมีความแบบ ค่อนข้างจะ character เนี่ยอาจจะคนคนละแบบ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยด้วยความรู้สึกที่มีมันก็ดูจะไม่ได้หมดสิ้นอะไรกันไปหรอก Devil เกิดขึ้นที่คุณแต่เขานี่ตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ มันอาจจะมีความแบบรู้สึกแบบ เหมือนเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ คือบางทีไอ้นี่อาจจะไม่ได้ได้ดั่งใจเรา แต่เขาก็มีความน่ารักของเขา ส่วนคุณก็แหม คุณคิดว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ มันจะถูกจริตเขาขนาดนั้นหรอเขาก็เขาก็ไม่ได้ เขาเรียกอะไรวะ มันก็ไม่แบบว่าถูกใจอะไรเขาไปซะทั้งหมดหรอกแต่ด้วยความที่เขาก็รู้สึกอยู่อ่ะ เขาก็แคร์ แล้วเขาก็รู้สึกที่ว่าเออคุณก็เป็นของคุณอย่างเงี้ยแหละแต่รู้สึกแคร์มันก็แคร์อยู่ไงอะไรเงี้ย ซึ่งไพ่ก็อยากจะบอกว่า มันก็ขึ้นอยู่กับคุณนะว่าว่าคุณน่ะกับเขาเนี่ยจะยังไง แต่ความสัมพันธ์เนี่ยถามว่ามันปรีถุยไว้ดีประนีประนอมหรือมีการพูดคุยอะไรกันได้ไหมได้ คือแต่ก็รู้สึกว่าชาวธาตุลมอ่ะถ้าคุณจะรู้สึกว่าตัวเราเองมั่นใจ เราสามารถเลือกได้หรืออะไรเงี้ยเออมันมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ แต่แนะนำนิดนึงว่า ช่วยทำตามความรู้สึกตัวเองหน่อย บางทีมันเหมือนแบบอ่ะโอเคเราเรามองว่าเฮ้ยฉันฉันว่าฉันก็มั่นนะฉันว่าฉันว่าฉันก็สวยฉันว่าฉันก็หล่อหน้าตาดีฉันก็ฉันก็เลือกได้นะคือ ถ้ามึงทำอะไรไม่ถูกใจอะไรกูสักนิดนึงกูรู้สึกว่ากูกูก็ไม่จำเป็นจะจะมาต้องยอมจะมาต้องอดทนอะไรกับมึง เอาให้ชัวร์นะ ว่าคิดอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเพราะไพ่บอกว่าทำตามหัวใจตัวเอง ไม่ใช่ว่าปากพูดอะไรแบบเนี้ยแต่ในใจก็คิดถึงเขา ในใจก็แบบเนี้ยแล้วรออะไรยืนหัวเปียกทำไมทำไมไม่เดินออกมาอืม เราอะรอเขาเราอยากเห็นการกระทำอะไรของเขาที่มันมากขึ้นก็แค่นั้นเองจริงๆคือเขาก็ยังรู้สึกกับคุณเขาไม่สามารถลืมอะไรคุณได้หรอกถ้าคุณทำตามความรู้สึกอะไรของตัวคุณเองจริงๆอะความสุขนั่นแหละมันก็จะบังเกิด เพราะฉะนั้นคุณจะ คุณจะทำหรือไม่ทำคุณจะคุยหรือไม่คุย มันมันจะมีความใช้อารมณ์มากบความรู้สึกจริงๆก็ขึ้นอยู่กับคุณอะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันคุยกันได้ถ้าจะคุย เฮ้ย ก็ลองก่อนไหมหรือยังไง ก็มั่นได้ก็ก็ไม่ได้บอกว่าเออไม่ให้มั่นแต่แบบว่าเออแต่เขาก็รู้สึกกับเรานะ ถ้าเราจะมั่นไปสุดละอะแล้วเขาล่ะอะไรเงี้ย อาจจะไม่แคร์หน่อยเหรออีสิงโตตัวน้อยที่เคยเลี้ยงมาแต่ไหนแต่ไรโอบอุ้มมาตั้งแต่แบบเบาะอ่ะอืม จะดูสิคุณเห็นเขาไหมก็บอกอยู่ว่าเขาก็ไม่สามารถลืมคุณได้เลยคุณดูหน้าเขาสิ คุณเห็นหน้าของเขาไหมที่เขามีความเว้าวอนที่แบบว่าเออแบบ <laughs> ฉันแก่เธอนะ เธอจะหนีฉันไปจริงๆไอ้เธอจะไม่คุยกับฉันเนี่ยอะไรเงี้ยคุณเห็นความที่แบบว่าเขาก็แค่คุณปะเออเขาอาจจะดื้อเขาอาจจะทำอะไรสักอย่างที่มันอาจจะไม่ถูกจริตคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ เขาก็ถือถ้วยมาเพื่อคุณนะคุณก็ใจ feel ไหม และประเด็นคือมันน่าตลกที่ว่าเออเหมือนจะไม่ยอมมาเราอะแต่เราก็ตัดเขาไม่ได้ประเด็นมันน่าตลกตรงเนี้ย อืม เอาให้ชัวร์เอาให้เอาให้มันจริงๆ <laughs> รู้ใจตัวเองหรือเปล่าเนี่ยฮะรู้ใจตัวเองบ้างหรือเปล่าอืม ไปคิดก่อนนะแล้วค่อยตัดสินใจมาดูความจากเขาถึงอารมณ์ดิ ทุกครั้งที่โทรศัพท์ฉันดังเนี่ยฉันก็หวังว่าจะเป็นคุณอือหือ แต่ถ้าคุณจับไปโดยไม่มีเหตุผลนะก็ไม่ต้องกลับมาพร้อมกับคำแก้ตัวนะเห็นไหมเขางอนคุณเหมือนกันเขาก็ไม่โอเคกับการที่คุณจะเชิดอะไรกับเขาขนาดนี้แล้วยังไง ฉันแค่นั้นเป็นไม่สนใจแต่ความจริงแล้วฉันคิดถึงคุณแทบบ้าคลั่งเห็นไหมเขาเป็นไอ้เต้าคลั่งรักเขาเสียใจที่เขารักษาสัญญาไว้ไม่ได้ ขอโทษนะที่ทำให้ผิดหวังเห็นไหมล่ะ บางทีเนี่ยมันด้วยนิสัยหรืออะไรบางอย่างมันมันไม่มีใครที่จะ จะจะเข้าใจ ตัวตน ได้มากขนาดนั้นหรอก คุณก็เป็นคนหนึ่งเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มารู้จักกัน มันไม่สามารถเห็นทุกมุมทุกร่องทุกรูในระยะเวลาสั้น ความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญ และความรู้สึกที่มีต่อกันก็สำคัญเช่นกัน เอาให้ชัวร์นะคือบางทีมันเหมือนแบบ เราไม่พอใจกับสิ่งที่เขาทำแบบนี้กับเรา เราไม่ชอบที่เขามีพฤติกรรมแบบนี้เขาไม่รักษาสัญญาเขาพูดแล้วเขาทำไม่ได้ถามอย่างนี้เขาไม่ตอบนู่นนี่นั่นหรืออะไรต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดหัวนม มันเกิดขึ้นได้ทุกๆความสัมพันธ์ แต่ประเด็นคือความรู้สึกที่มีให้ต่อกันเนี่ยมันจบกันเหมือนที่อารมณ์มันเกิดขึ้นแบบนั้นหรือเปล่าไปคิดดูดีๆคือ <coughs> เขาอยากจะบอกว่า ทุกครั้งที่โทรศัพท์เขาดังเนี่ยเขาก็หวังว่าจะเป็นคุณนะคุณรู้ปะเนี่ยว่าไอ้นี่มันก็มีความเฝ้ารอหรือว่า คือด้วยด้วยเหตุที่มันไม่โอเคเงี้ยคือการที่ได้ เขาเขาอยากได้รับการทักทายหรือว่าอยากให้คุณมีการแบบว่าพูดคุยอะไรกับเขาบ้างหรือว่าเขาเขาก็ดูแบบว่าเขาก็หวังเหมือนกันว่าเออบางทีการแจ้งเตือนอะไรบางอย่างในโทรศัพท์เนี้ยเออมันอาจจะเป็นคุณไหมที่แบบแชทหาเขาอาจจะเป็นคุณไหมที่แบบเป็นห่วงเขาแล้วแบบเอออยากคุยอะไรกับเขามันมันเป็นการแจ้งเตือนจากคุณบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็รออยู่ ถ้าคุณจากไปด้วยมีเหตุผลนะก็ไม่ต้องกลับมาพร้อมกับคำแก้ตัวนะ แสดงว่าที่ผ่านมาการที่เราออกมาในความสัมพันธ์นี้ เราเลือกจะตัดเราออกมาเองเราไม่ได้มีการ คือมันอาจจะมีการพูดคุยแล้วแบบว่าเออไม่คุยแล้วอะไรเงี้ยหรืออะไรต่างๆแต่ว่ามัน มันแล้วมันก็ออกมากระทันหันจนทำให้แบบว่าเออเขาไม่ได้ยอมรับกับการออกไปอะไรของคุณนี่ทำไมคุณคุณดูเลือกที่จะนิ่งแล้วก็หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคือเขาแค่รู้สึกว่าเออ บางทีคุณก็ตัดสินใจที่จะไปเลยเนาะแล้วแล้วความรู้สึกเขาแล้วคุณไม่คิดจะแบบว่าถามเขาหน่อยเหรอว่าเขาอยากให้คุณไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาเขาอยากหยุดคุยกับคุณหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาแกล้งทำไมไม่สนใจแต่ความจริงแล้วเขาคิดถึงคุณแทบบ้าคลั่งเห็นไหม บางทีคุณก็ดูไม่ได้สนใจแล้วก็สนุกสนาน happy กระดีกระดาแล้วแล้วตัวเขาล่ะโอเคเขาก็อาจจะต้องแบบยืนหยัดหรือว่าก็ใช้ชีวิตของเขาไปเพราะอะไรคุณก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาเลย ไอ้นี่แม่งก็ยิ่งโมโหอีกอะเหมือนไป feel มาว่าโอ้ ก็ไม่ได้คุยอะไรกับฉันแล้วเธอก็ยัง happy ได้ก็ได้ฉันก็จะใช้ชีวิตของฉันให้ดี happy ของฉันแต่จริงๆแล้วอะเขาคิดถึงคุณแทบบ้าคลั่งเหมือนกัน แล้วเขาก็เสียใจที่รักษาสัญญาไว้ไม่ได้อะบางทีก่อนหน้านี้ด้วยความอารมณ์ดีๆหรือความสัมพันธ์มันยังดีอยู่มันก็อาจจะมีการ พูดคุยหรือให้คำสัจจะให้ สัญญาอะไรบางอย่างแต่ว่าพอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นยังไม่ทันได้ทำสำเร็จ ก็บง แล้วแล้วเขาก็ขอโทษที่ทำให้คุณผิดหวังละกันอืมขอโทษนะที่ทำให้ผิดหวัง ผิดหวังที่แบบว่าเออ อืมคุณอาจจะรู้สึกแบบว่าเสียความรู้สึกกับพฤติกรรมของเขาอะไร <coughs> ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์เป็นดวงกับชาวธาตุลม แอร์ธาตุลมเมถุนตุลกุมไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพลูโตพิจิกเนปจูนราศีเมษแคนเซอร์กรกฎเมถุนตุลกุมเมษสิงห์ธนูพิจิก โอ้ พิ พิจิกกรกฎมีนนี่สามธาตุเลยนะ โอเคก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะไงฝากตามช่องนี้ไปด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งก้องเป็นกำลังใจสาด้วยใครที่ซื้อซุปเปอร์ตังให้สาสขอบคุณมากนะคะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย